สวัสดีครับทุกคนผมโนจากช่องดู Channel นะครับ คลิปนี้นะครับผมจะมารีวิวการ์ด Evo Vesta นะ การ์ดนี้นะครับผมก็หมดไป หมื่นกว่านะ กว่าเท่าไหร่ก็ไปดูในคลิปที่ผมตามหาแล้วกันไปเราไปดูความสามารถของ Evo Vesta กันนะ ความสามารถที่หนึ่งนะครับ เพิ่มคุ้มเต๋าแม่นยำนะครับ ห้าสิบห้า เปอร์ เมื่อใช้ไอเทมคู่คี่เนี่ยจะบวกเพิ่ม สิบ เปอร์นะอ่าใน turn ของฉันนะ เมื่อตก landmark ของฉันเนี่ยก็จะมีโอกาสนะครับ ห้าสิบห้า เปอร์ รับการ์ด recharge นะอ่าเมื่อเกิดคำเตือน victory ของฝ่ายตรงข้าม โอกาสนะครับ เก้าสิบห้า เปอร์ กักขังฝ่ายตรงข้าม แล้วก็ยกเลิกทอยเต๋านะ ไอ้กันวิก เก้าสิบห้า เปอร์เนี่ยใช้ได้ สอง ครั้งนะครับผมอ่าความสามารถแรกเนี่ยก็จะเป็นหมวกสงกรานต์บวก recharge นั่นเองนะครับผม มาตอนที่ความสามารถที่สองนะครับ เมื่อทอยเต๋าผ่านฝ่ายตรงข้ามเนี่ยก็จะมีโอกาสนะครับ แปดสิบ เปอร์ เปลี่ยนฝ่ายตรงข้ามหนึ่งคนเป็นหุ่นไล่กาอ่าเมื่อทอยเต๋าก็จะมีโอกาสนะครับ เจ็ดสิบห้า เปอร์ เลือกไปข้างหน้าหรือไปข้างหลังนะครับผม ส่วน buff แถบเขียวนะครับ สิบสี่ วัน ความสามารถแรกนะอ่าเมื่อฝ่ายตรงข้าม warp เนี่ยก็จะมีโอกาสนะครับ หกสิบ เปอร์นะครับ ดึงฝ่ายตรงข้ามมาที่ฉันนะอ่าอีกหนึ่งความสามารถนะ โอกาสนะครับ สี่สิบ เปอร์ ยกเลิกนะครับ สร้าง landmark เพิ่มของฝ่ายตรงข้าม ก็เป็นความสามารถยกเลิก สุ่มสร้าง land ของฝ่ายตรงข้ามนั่นเองนะครับผม เซตที่ผมจะเล่นก็มีนะครับ ซุปเปอร์บ้านโล่ป้องกันนะครับ คือผมเนี่ยใช้จี้ครอบครัวนะ <laughs> ในอีเวนต์มันผมไม่ได้ทำนะครับผม อ่าจี้ที่สองนะ โดน copy guardian จี้ที่สามนะครับ อุปกรณ์เขียนแบบกระโดดหรือแปนสปริงนั่นเองนะ ส่วนจี้ที่สี่นะครับ บัตรเชิญหลุมดำนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะว่า Evo Vesta เนี่ยมันจะเล่นไหวหรือเปล่านะ เดี๋ยวผมพาไปเล่นในลีกเลยนะครับ ไป มา เจอกับ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
พลิวนะครับ
เย้ ได้เล่นเป็นคนแรก
ตัวอะไรเนี่ยตัว Evo นะ
ยินดีต้อนรับสู่ไลน์เกมเศรษฐี
ว้าว พลิวนะครับพลิว เราจะไปอย่างไรดี <laughs> เอ่อเก็บเบิ้ลไว้ก่อน เก็บเบิ้ลไว้ก่อน เบิ้ลได้ไหมเนี่ย เบิ้ลได้นะ สร้าง landmark ก่อนไหมแปนสปริงแปนสปริงติดนะ สร้างโคมป้องกันนะครับ สร้างโคมป้องกัน
การได้มาสำเร็จ
หลุมดำวาง
แล้ว
เก็บเบิ้ลไว้ก่อน
สิบสอง
อืม ฟับมา
ตาฉันแล้ว
สามลูกสาม เดินหน้าถอยหลังอยู่นะ เดินหน้าถอยหลัง
สาม
แต่ผมเลือกไปข้างหน้า แปนว่าไง แปนติดนะครับ
การได้มาสำเร็จ
ฟับอ่าสร้างคุ้มกันจากบ้านอ่าบ้านโล่นะ อ่าหลุมดำวางไว้ไหนดี หลุมดำวางไว้ตรงนี้แล้วกัน ฟับอ่า วับนะครับ พิววับ เอาไงเพื่อน วาร์ปแล้วดึงนะครับเมื่อกี้เหมือนจะดึงนะแต่ว่า อ่าเขายังมีโล่ปกป้องอยู่นะ
สี่
เอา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 
ขโมยสำเร็จ
ทำไมถอยลง landmark แล้วล่ะเพื่อน
เจ๋งอะ
อืม ถอยห้าไปนะ
เสี่ยงดวง
สร้าง landmark
แก
อ่าโดนก๊อปปี้แล้วติดนะ
ตาฉันแล้ว
อ่า เราทอยสิบสองไหมเมื่อกี้เก็บเบิ้ลไว้อยู่เนาะ อ่าสิบสองนะสาบไหมแปดเปิ้มมับก็ไปหนึ่งโอ้ยสาบเลยนะครับ
ตาฉันแล้ว
เดี๋ยวเราจะทอยกับหลัง เพื่ <laughs> อจะอ่าตก landmark ลุ้น recharge ลุ้นเชิญจากบัตรเชิญใช่ไหม
ขโมยสำเร็จ
ฟับอ่า recharge เลยครับ recharge แปนสปริงเหมือนจะกลับเมืองด้วยนะเออ ก็หลุมดำวางนะ ดูหน้าหลังสามช่องไปที อ่า คือการ์ดเนี้ยควรจะมีดูดหน้าหลังสามช่องให้มันนะ มันจะได้มีอ่า ความสามารถโจมตีเพิ่มเนาะ อ่าฟับ หลุมดำวางเดี๋ยวเราอ่า สาบใช่ไหมสาบแล้วก็ <laughs> แล้วก็เชิญอ่ะเรียบร้อยเลยนะ ยังไง สาบไหม มับเข้าไปโอ้โหสาบดีอยู่นะแปดสิบเปอร์เออเดี๋ยวเรากลับเมืองฟับบัตรเชิญว่าไงบัตรเชิญติดด้วยนะอ้า เก่งเลย <laughs> เอ้ยเชิญไปทีนึง เรียบร้อยนะครับ
ฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอดนักลงทุน
มา เจอกับ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
พิวอีกแล้ว ไงเนี่ย คนเดิมปะเนี่ย
เย้ ได้เล่นเป็นคนแรก
อืม
เลย ยินดีต้อนรับสู่ Line เกมเศรษฐี
อ่าเขาไม่ค่อยมีจี้โจมตีเดี๋ยวเรา <laughs> เราเก็บเบิ้ลไว้ก่อน เก็บเบิ้ลไว้ก่อนฟับอืม อ่าขึ้นย้ายไปแถว ฟับ
ตาฉันแล้ว
ไม่มีอะไรแปนไม่ติดนะแปดสิบเปอร์แปนสปริงแปดสิบเปอร์ไม่ติด
สี่
<laughs> งอนได้ไหมเนี่ยแหมแปดสิบเปอร์ไม่ติด แปดว่าไงโอ้โหเดี๋ยว แปนสปริงแปดสิบเปอร์ไม่ติดสองครั้งนะ
สิบสอง
ยังไงเนี่ย พิวพิว ตัวอ่าลิตเติ้ลนะครับลิตเติ้ล เบิ้ลไปแล้ว ยังไง ไงจ้ายังไงจ้า คิดนานนะคิดนานนะ <laughs> หวั่นใจเหรอที่เจอกับตัวใหม่เออดูกระปีติดนะ ถอยหกไปนะ เปิดเทศกาลนะครับเปิดเทศกาลเดี๋ยวเราจะถอยกลับหลัง
ทีมอบรางวัล
ถอยกลับหลังไหมเนี่ย
ตาฉันแล้ว
อ้าไม่ถอยกลับหลังนะเมื่อกี้เราเก็บเบิ้ลไว้อยู่ อืม
สิบสอง
เอ่อ <laughs> แผ่นสปริงว่าไงแผ่นสปริงว่าไงติดแล้วนะครับกลับเมืองไหมเนี่ยแผ่นสปริงอ้าวแผ่นสปริงกลับเมืองนะ
การได้มาสำเร็จ
แผ่นสปริงกลับเมืองอ้าวเมื่อกี้เนี่ยเหมือนโดนก๊อปปี้เขาจะผุดนะแต่ว่า buff นะครับ buff อ่า buff ทำให้เขาไม่ได้ landmark อ่ะ buff ผมติดอ่ะสี่สิบเปอร์ <laughs> เออ มันไม่สุ่มอ่า มันทำให้อ่า landmark ของฝ่ายตรงข้าม ไม่ติดนะครับ มันยกเลิกกันแหละเออผมพูดเองผมมะเนี่ยเออ มันยกเลิกอ่าสร้าง landmark ของฝ่ายตรงข้ามนะเมื่อกี้ อ่าเดี๋ยวเราจะสาบ สาบไหม
สิบสอง
สาบไปทีนึงโอ้โหแปดสิบเปอร์เอาได้อ่าเอาเรื่องอยู่เอาเรื่องอยู่เออ
การได้มาสำเร็จ
เออ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเราจะกลับเมืองฟับ บัตรเชิญอ่า recharge ครับ recharge มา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 อ่า ดูดลมไปทีนึง เชิญไหมเชิญฟับโอ้เสียดายผมมีตัดการ์ดเนี่ยเซตเนี่ย ยังไงการ์ดต้องบินแล้ว
เจ๋งอ่ะตาฉันแล้ว
เจ๋งแหละ <laughs> เจ๋งอะไรล่ะเออ
เก้า
อืม เดี๋ยวเรา
เลือกฟังก์ชันพิเศษ
ไปเล่นม้าก่อน ฟับอืมอ่าเอฟเฟกต์ฟันไลน์นะเอฟเฟกต์ฟันไลน์อัดเชิญกันนิดนึงติดหมวกนะติดหมวกเอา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  เอาไงน้องพริวน้องพริวไปแล้วนะครับไปแล้ว อืม อัดต่อยสี่กับหลังไปทีนึง จะไง
ชิโอ
ไม่มีอะไรนะไม่มีอะไรอ่า
แล้ว
เราแล้ว <laughs> ถอยกับหลังนะครับถอยกับหลัง ถอยกับหลัง
สิบสอง
ยังไง ฟับเอฟเฟกต์วันไลท์มาอ้าวเอฟเฟกต์วันไลท์มาสปริงกลับเมืองหน่อยเออสปริงกลับเมืองนะครับสปริงกลับเมืองเดี๋ยวผมจะ มานี้ ดูดลมไปก่อน เชิญไหมอ้าวเชิญนะครับเชิญติดหมวกนะครับติดหมวก ฟับ recharge นะดูด้านหลังสามจ้องไหมเนี่ย คือ <laughs> มันโจมตีน้อยอ่ะเออ เดี๋ยวเราจะ เบิร์นสองนะสาบไหมมับเข้าไปหนึ่งอ้าวสาบนะครับสาบยังไงบัตรเชิญติดนะเออแปนสปริงกลับเมืองด้วย ดูด้านหลังสามจ้องไว้ก่อนอ้าวอ้าวอ้าว ขาย แล้วก็เชิญอีกหนึ่งเรียบร้อย ยอมเพื่อนไม่ยอมนะสู้ใจขาดเลย
ยอด ฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอด
มา เจอกับสวีทมีเมียนนะครับ
จะได้เล่นก่อน
งานเข้า โอ้ <laughs> ใส่โดนแดงมาด้วยนะ
ได้เล่น
ไอ้ยะ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
ไล
คือถ้ามันแปลงร่างได้เนี่ย เล่นกับมันลำบากนะเนี่ยคือสาบไม่เข้าแน่ๆถ้ามันแปลงร่างปั๊บมันจะกัน debuff หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เอ้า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 ถอยวืด <laughs> มีเมียนอย่างเงี้ย ต้องให้ลิ้มรส อ่าหุ่นไล่กาหน่อยแล้วมับก็ไปหนึ่งสาบเลยนะครับ
ตาฉันแล้ว
แผ่นสปริงไม่ติดนะโอ้โหทำไมแผ่นสปริงไม่ค่อยติดนะน้อง อืม เออเคลื่อนย้ายไปในแถว ยังไง
ฉันแล้ว
อะ เดินหน้าถอยหลังโอ้โหแป้นแป้นไม่ติดน่ะ
สาม
อืม
เลือกฟังก์ชัน
ใบแดงฉัน สร้างคมป้องกันไหมเนี่ย กลับเมืองอยู่นะ อืม
ได้มาสำเร็จ
หลุมดำไม่ติดอีกเฮ้ยเดี๋ยวนะ ยังไม่หมดอีเวนต์เลยโอ้ อะไรวะเนี่ย
ชิโย
เอาเอาเอา ว่าไงมีเมียน
เจ็ด
ออกไปเจ็ดนะอ้าวออกไปลงแลนด์มาร์กเรานะ การ์ดบินนะครับการ์ดบินเออ เดี๋ยวสาบทุกทีรู้เรื่องเลยเนี่ย สาบมัน บับก็ไปทีหนึ่งโอ้โห ใบแดงฉัน บัตรเชิญติดไหม <laughs> บัตรเชิญติดไหมเนี่ย เออหลุมดำวางหลุมดำวาง ดูด้านหลังสามช่องไปทีหนึ่งเสียดายผมทอยไม่เบิ้ลเนี่ย เอ้าเชิญนี่วะเชิญเชิญเชิญ จึกไปทีหนึ่งโอ้โหขายยอมมีเมียน โอ้สู้นะ ยอมได้ไง <laughs> เออการ์ดไม่ได้โหได้เลยการ์ดใหม่มีเมียนคิดในใจไง
สิบสอง
ไงว้าไป เดี๋ยวก็โดนดึงหรอกก็โหหกสิบเปอร์ไม่ดึงนะเออ
สิบสอง
ยังไง อัดดึงนะครับอ้าวไม่มีตังค์เพื่อนไม่มีตังค์เพื่อนทำไมไม่ถอยไปให้ผ่านจุดสตาร์ทล่ะไป warp ทำไมเนี่ยโอ้ผ่านแล้วมีเมียน ดึงเปล่าเอ้ย warp เปล่าไม่ warp นะครับ <laughs> โดนดึงไปทีหนึ่งนะเออ มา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 ไม่ถอยกับหลังนะทุกคนเออ ทำไมผมจะเบิ้ลได้วะเนี่ย อะ
สี่
อืมถอยไม่ค่อยดีเลยนะ
ชิโย
เออแปนก็ไม่ค่อยติดด้วยอะไรเนี่ย <laughs> เดี๋ยวนะ เกิดอะไรขึ้นเนี่ยแปนสปริงเนี่ยโอ้ไม่สร้างสามครั้งอ่ะ เอ้า
สำเร็จ
มีเมียนเขาก็เล่นแบบงงๆนะ
ยอดนักลงทุน
มา เจอกับผู้พิพากษาอนุบิสนะ
จะได้เล่นก่อน เย้
ไม่อยากจะเล่นก่อนเลย
ได้ขอลูกเต๋า
เอ้ย ผู้พิพากษา
ต้อนรับสู่ไลน์เกมเศรษฐี
ใส่หมัดเพชรมาด้วยใส่ อ่า ยนหมัดหุ่นเลกามาด้วยโอ้โห ไอ้ยะเราจะทำไงดีเนี่ย เออ เอาทอยวืด
สองเสี่ยงดวง
แต่การนางฟ้า
ฉันแหละ
<coughs> เดี๋ยว เดี๋ยวนะน้องเออทำไมทำงี้กับพี่วะ อืม เออ
ดาวเลือกฟังก์ชันพิเศษ
ขึ้นย้ายไปแถว แปนว่าไง เอ้ยเดี๋ยวนะแปนไม่ติดมาตั้งแต่ตาที่แล้วแล้วเนี่ย
Double สอง
สาบเลยนะครับโอ้ยเดี๋ยวนะกัน debuff สี่สิบห้าเปอร์ไม่ติดนะ
การได้มาสำเร็จ
อืม <coughs> ยังไม่หมดอีเวนต์เลยไม่อวยซะแล้วนะ อืมคือเป็นหุ่นเลกาอยู่เนี่ย ไอ้ buff จะไม่ทำงานนะครับ
การได้มาสำเร็จ
อือหือเปิดเทศกาลทีนึงโอ้
ใช้การป้อง
ขังฟองสบู่ไปทีนึงโอ้โหสุดยอดเลยนะครับอีกฝั่งอ่ะยอมนะครับยอมตานี้ผมพลาดนะผมพลาด
โอ้ยเกือบชนะแล้วชี
มา เจอกับ
มาดูกัน
คิมุนนะครับผม
ก่อน ได้เล่นเป็นคนที่สอง
ได้เล่นคนที่สอง
ยินดีต้อนรับ
ว้าวคิมุนนะครับ
ไลน์เกมเศรษฐี
ใส่โดนบอดี้การ์ดตุ๊กตาหิมะมาด้วยนะ หมวกไทเทเนียมโจมตีหลุมดำย้ายอ่าหลุมดำย้าย dimension เออ เอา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 ดูก๊อปปี้ผมผุดนะ อันดึงเออ เสียเสียหมวกไปฟรีเลย คิมุนอ่า ว้า ลูกเต๋าไม่ซื้อลูกเต๋าเพื่อน อ่าตั้งไม่พอซื้อแน่เลยเนี่ย ไม่ชาร์จโล่ทองด้วยนะ เดี๋ยวต้องโดนเดี๋ยวต้องโดนยังไงโดนก๊อปปี้เออโดนก๊อปปี้เราผุดนะเดี๋ยวเราจะสาบเขามั่ง เมื่อกี้พี่โดนไอ้อนุบิสาบมาอ่ะไม่สาบนะครับไม่สาบ เออ แดงแดงฉัน ริชาร์ด กลับเมืองไหมเนี่ย เออเออเออดูตารางสาบจ้องพอดีหนึ่ง บัตรเชิญเชิญไหมเนี่ยบัตรเชิญเชิญนะถ้าเชิญมาเดี๋ยวนะ เออเชิญเลย เสียดาย เราจะไม่ได้สาบเขาดิ อืมเดี๋ยวเราจะถอย หลุมดำไม่ออกเลยนะถอยกลับหลังไปก่อนเบิ้ลยูเบิ้ลยู หลุนแปนสปริงนะ กลับเมืองหน่อยลูก อึ๊บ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  ไม่มีอะไรโอ้โห แปนสปริงไม่กลับเมืองอยากสาบเขาอ่ะ อ่า เดี๋ยวจะถอยสิบเอ็ดนะ สิบเอ็ดได้ไหมสิบเอ็ดได้ไหม ออกเก้าเอ้าไปก็สาบ อ้าวเคลื่อนย้ายทันทีผมนึกว่าจะโดนซะแล้วเฮ้ย บัตรเชิญติดไหมบัตรเชิญติดนะเออ เอาหลุมดำวางไว้หลุมดำวางไว้ อืมเกือบไปให้เขาสาบแล้วเมื่อกี้ทอยสิบเอ็ดไม่ถึงนะ เออเชิญนิดนึงมาจ่ายก่อนเพื่อนมับอืม
ชิโย
อ่าอย่านะอย่าวาบนะเอาสร้างโลทองนะ อย่าวาบนะเว้ยโดนดึงนะ อ้าวมีวาร์ปนะครับถอยซีกับหลังไปทีนึงอ้าวโอกาสเรามาแล้วโอกาสเรามาแล้ว ยังไงไม่เบิ้ลเฉย สาบไปทีนึงติดโล่ทองนะแปนว่าไงโอ้โหแปนสปริง ตัวแปนสปริงไม่ค่อยติดเลยอ่ะแปดสิบเปอร์ เหาะไปสร้างแลนด์มาร์กนะครับ
การไม่
อ้าวโดนดึงนะเรียบร้อยโอ้ยบับช่วยชีวิตไว้
ยอด
มา เจอกับผู้พิพากษาอนุบิสนะ ว้าว
เย้ได้เล่นเป็นคนแรก
ว้าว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 โอ้ยใส่หมัดเพชรมาด้วยแล้วจะสาบเข้าเหรอเนี่ยเราเนี่ย เออเอากันวิกมาป่ะ ไม่เอามานะเออ ไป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 
สิบสอง
เออ ขึ้นย้ายไปแถว แปนว่าไงเอ้ยเดี๋ยวนะแปนสปริง <laughs> โอ้แปดสิบเปอร์ทุกคน ไม่ค่อยติดเลยอ่ะ
สอง
เตียไตได้ไหมเนี่ย เออ
ตาฉันแล้ว
ไม่ติดอีกแล้วโอ้โหแปนสปริงบั๊กแน่เลยว่ะ กลับเมืองไหมเนี่ยกลับเมืองนะกลับเมืองโอ้ยนอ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 เอาหลุมดำวางไว้ไหนดีนะ หลุมดำวางไว้ก่อน ยังไม่สร้างโคมป้องกันนะจากบ้านโล่อะ สร้างโคมป้องกันแล้ว
การไม่มาสำเร็จ
อื ม เอาเพื่อนเอา อัตทอยสิบสองโอ้โหมันทอยสิบสองเลยวะ โอ้เราไม่มีตัดการ์ดมันเลยไม่กดดันไงมันเลยกล้าทอยสิบสอง ยังไง
การไม่มาสำเร็จ
ว้าเดี๋ยวนะ
มอบรางวัล
แปนก็เปอร์เยอะกว่านี่เหรอวะ แปนก็เยอะเปอร์เยอะกว่าแปนสปริงเหรอ ถอยสิไปทีนึงเออไปเลยไปเลยเพื่อนไปเลย ไปเลยไปเลยไปเลยเดี๋ยวเราจะถอยสิบสองนะ ไม่เบิ้ลนะสาบไหมเนี่ยสาบแต่ว่าหมัดเพชรก็กัน ไปสปริงติดแล้วกลับเมืองไหมเนี่ย
การได้มาสำเร็จ
มีอะไรมีอะไร อืม เอาไงเพื่อน ว้าไปวางนะไปวางเมืองไว้โอ้แปดติดโคตรดี
การได้
ดูก็ปีติดนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาดึงนะครับดึงเสียเสียโล่ทองไปนะ เสียโล่ทองไปชั้นหนึ่ง เชิญไปทีนึงโอ้โห
การได้มา
อ๋อสร้างแลนด์มาร์ค
การได้มาสำเร็จ
อืม <laughs> เออโดนดึงนะครับโดนดึงเสียโล่ทองไปนะ เอ้ย ยังไงเนี่ย
ขโมย
อ้าเดี๋ยวนะหมวกหลุดเหรออ๋อไม่ใช่ไม่ใช่หมวกหลุดเนี่ย บ้านซุปเปอร์เอซุปเปอร์โลไม่กันนะเออใช่ใช่ใช่ตัดการไหมเนี่ย
ไม่นะ
ไม่ตัดนะไม่ตัดนะ
ตาฉันแล้ว
อืม เสียดาย <laughs> ถอยไม่ค่อยเบิ้ลอ่ะเออโดนตัด recharge ไปหนึ่งอ้าว โดนตัด recharge แล้วก็ recharge ไม่ได้ดิอย่างเงี้ยเออ เออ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 เบิ้ลสองได้ไหม เบิ้ลไม่ได้นะ อืม งานงอก เบิ้ลสองไปทีหนึ่ง ว้าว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  ถอยสี่หนึ่งเอ้าตก landmark แล้วใช่ไหมเออตก landmark แล้วอืม <laughs> เราจะทำไงวะเนี่ย โอ้โหเฮ้ยน้องนูจะทำไงวะเนี่ยเออ เบิ้ลสองได้ไหมอยากจะเบิ้ลสองอะเบิ้ลสองลูก โอ้โหเยี่ยมไปเลยต่อยไปตก landmark เขาเนี่ยเรียบร้อย มา เจอกับ เจวันนะครับ
ว่าใครจะได้เล่นก่อน
ขอชนะได้ไหมเนี่ยอยากได้สองร้อยเพชรอะ
เย้ได้เล่นเป็นคนแรก
เอาแค่ <laughs> เอาแค่ห้า win ก็ก็เท่แล้วล่ะการ์ดเนี่ยเออได้ห้า win ก็เท่แล้ว อืมเดี๋ยวดูเจวันก่อนนะ ใส่มัดมาด้วยนะเออใส่มัดมาด้วยเดี๋ยวเราจะถอยสิบเอ็ดดีไหม ถอยสิบเอ็ดไปก่อน ไม่เดินหน้าถอยหลังนะเออ แปดสปริงเออแปดสปริงติดสร้างความป้องกันหน่อยไม่สร้างนะโอ้โหโดกปี้ก็ติดเลย เออ อืม สี่สิบเปอร์ไม่กันอ่า ไม่กันอ่าสุ่มสร้างแลนของเขานะ ยังไงเพื่อน มาแล้วมาแล้ว จอยอยอ <laughs> เบิร์นสองไปทีนึงยังไง หมัดดีน้ำหมัดไม่ออก ไปแล้วนะครับไปแล้วระวังโดนสาบนะเว้ย ไปแถวด้วยนะไม่ดึงนะครับไม่ดึงหกสิบเปอร์ไม่ดึง นี่ขนาดมี buff ยังไม่ค่อยเก่งเลยอะ ยังไง อัปเบิ้ลไปดึงนอนคุกไม้นอนนะครับนอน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  มับ recharge เลย ยังไงจ้าอากาศบิน <laughs> เสียดายผมไม่มีตัดการ์ดอ่าเดี๋ยวดูกันนะเดี๋ยวดูกันโอ้ใส่ป้ายอ่า ป้ายไม่ซื้อต่อมาด้วยเดี๋ยวผมจะทอยอ่า หกได้ไหม หกได้หกได้แต่ทอยกับหลังสาบ เออ
ตาฉันแล้ว
ฮะ แปดไม่ติดอีกแล้วอ่ะโอ้โหแปดสิบเปอร์นะเฮ้ย <laughs> แปดสปริงแปดสิบเปอร์นะ อืมกลับเมืองไหมเนี่ยกลับเมืองนะกลับเมืองโดกปี้โดกปี้เขาติดนะทุกคนโอ้โหโดกปี้เขาติดอ่ะ เออ อืม จะสาบหรือจะไปลุ้นเชิญนี่เนี่ย เอ <laughs> อไปสร้างแลนด์มาร์คดีกว่า สร้างคุ้มกันนะเออ เดี๋ยวเราจะทอยอ่า ทอยลงหลุมดำนี่แหละมาทอยก้าวกับหลังนะ สาบมัน มับก็ไปอ้าวสาบเฉยเลยทุกคน บัตรเชิญเชิญด้วยโอ้โห เออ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  ดูตารางสามช่องมาทีหนึ่งหลุมดำไม่ติดนะ อัดเชิญมาทีหนึ่งโอ้โหกันดีบัฟเจ็ดเปอร์ไม่กันนะสวยยิบหาย <laughs> เจวัน เอา อ้าวนี่นี่นี่กันวิกขังนะทุกคนอ้าวเรียบร้อยเลยเจวันเจวันผู้โชคร้าย <laughs> เออกันวิกขังแล้วขังเนี่ยขังบนแลนด์มาร์คเราด้วย อืม ยังไง recharge ไหม เออกลับเมืองนะกลับเมือง เขามียกเว้นเปล่าวะ อย่าไปยุ่งเลยนะ <laughs> อย่าไปยุ่งกับมันเลยเนี่ยดูหน้าหลังตามต้องมาทีหนึ่งเออ เรียบร้อยโอ้โหเก็บเจวันได้ด้วยทุกคน เฮ้ยแจ๋ว <laughs> อ่าได้ห้าวินยังวิดนะ เป็นไงบ้าง อีโวเวต้า คือการ์ดนี้นะมันมีโจมตีน้อยนะครับ มันต้องใส่ออฟดูดหน้าหลังสามช่องหรือไม่ก็ใส่ บัตรเชิญหรือไม่ก็ใส่พวกเตะพวกไพ่ทะโลมีน่ารักไปไปช่วยมันอ่ะไม่งั้นอ่ะมันโจมตีช้านะไม่ทันกินนะครับเจอสายล้มอ่าจ้าจ๋าเข้าไปเนี่ยเราหงายท้องแน่ๆนะครับเดี๋ยวถ้าหมด buff เนี่ยเราก็ต้องไปใส่พวกจี้เนเทศหรือไม่ก็ใส่พวกบอทบอทดึงคล้ายๆกับ buff เนี่ย <laughs> อ่ะนะการ์ดนี้ใครสนใจก็ตามหาแต่ถ้าใคร ดูแล้วไม่เข้าตาหรือแบบโอ้ยมันไม่น่าลงทุนอะไรเงี้ยก็ข้ามไปยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วบ๊ายบาย